ฟ้องแน่ห้าล้านบาท หมายศาลเพิ่งถึงวันนี้ บิ๊กเอาจริง งานนี้ไม่รอด หลายคนรอวันนี้ วันที่ผู้ใหญ่บ้านจะเป็นคนใจดำสักที เมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านได้ออกมาไลฟ์สด และบอกกับทุกคนว่า ได้ทำการฟ้อง ใครบางคน เรียกค่าเสียหาย ฐานหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียง เป็นจำนวนเงินห้าล้านบาท โดยบิ๊กให้เหตุผลว่า ฉันก็ไม่ใช่คนไก่กานะ หน้าที่การงานฉันก็มี จะมากล่าวหาลอยๆ มันก็ไม่ได้ ใจดีกับคนพวกนี้มามาก วันนี้ถึงเวลาใจร้ายสักที โดยบิ๊กได้ทำการฟ้องบุคคลคนหนึ่ง หลายคนสงสัย หรือว่าบุคคลคนนี้จะเป็นคนข้างกายของเบี้ยวหรือไม่ หรือไม่อาจเป็นอาจารย์ชื่อดัง หลายคนบอกว่าสักทีเธอ ที่ผ่านมาอยู่ข้างเธอตลอด ดูเหมือนว่า เธอจะใจดีเกินไป เนี่ยล่ะ ถึงเวลาเอาคืนสักที หน้าคนใจร้าย แต่น่ารักสำหรับคนอื่น ยังไงก็ยืนเคียงข้าง ผู้ใหญ่บ้าน เพราะเขาทำถูกต้องมาตลอด ชอบเวอร์ชั่นนี้แหละ สู้คน โดยเฉพาะต้องใช้แบบนี้กับเบี้ยว จริงๆ ก็ต้องทำจริงจังแล้วล่ะ เพราะคนข้างกายเบี้ยวแต่ละคนที่ออกมา ก็ปากดีกันนัก จะชนะไหม ก็ไปรอดูว่าเรื่องนี้จะชนะ อดีตผัวหรือไม่ หรือไม่ งานนี้ อดีตผัวอาจได้เอาลูกกลับมาเลี้ยงเอง ฉันก็หวังว่าเขาจะเป็นคนใจดำสักวัน แล้ววันนี้ก็มาถึง นั่งดู เขาไลฟ์สด เขาบอกว่า เขาฟ้องจริงนะ เขาฟ้องและหมายศาลเพิ่งถึงวันนี้ โดยเรียกเป็นเงินห้าล้านบาท ใครที่ออกมาใส่ร้ายป้ายสีที่ไม่เป็นความจริง ก็เตรียมรับกรรมไปได้เลย ไม่ตอบโต้ก็ได้ใจ คิดว่าเขาเป็นเด็กโง่เขลาทำดีผิดที่ทำร้อยปีก็ไม่มีผล เอาความดีไปทำกับคนที่ดีดีกว่า คนสกปรกสกปรกแบบนี้ ไม่ควรได้รับสิ่งดีๆ หัดทำใจคน ให้มันดำซะบ้าง ใจดีมาเยอะแล้ว ในเมื่อเป็นคนดีแล้ว คนพวกนี้มันไม่สำนึก ก็จัดให้มันหนักๆไปเลย แล้วก็รีบมั่นนะ รีบมั่นให้สุดๆ หยุดงานตั้งหลายวันไปเที่ยวกับผัวใหม่ ที่ทะเลน่ะ ทะเลมันแฉะๆเค็มๆนะ ก็ออกมาเลย ถ้าเธอเริ่มก่อน จะได้แหกอาการหมาหอนของเธอออกมาด้วย ถ้าครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านยอมใจอ่อนอีก ผู้ใหญ่บ้านเองนั่นแหละ ที่จะเสียซะเอง เอฟ ซี หลายคนเขาก็อาจเริ่มเบื่อหน่ายกับความใจอ่อน ไม่จัดการอะไรให้มันเด็ดขาดสักที แต่ยังไงก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยด้วยดี ไม่ได้อยากให้ใครเป็นศัตรูกันหรอกนะ แต่มันมีเหตุผลของกันและกัน ตอนนี้มันก็กลับมาเป็นคนที่ดีต่อกันไม่ได้แล้ว บางครั้งนะ ก็คิดว่าทำไมบิ๊กถึงชอบใจอ่อน แต่ก็คิดได้ว่านางคงห่วงลูกทั้งสองคน นางเลยไม่เด็ดขาด แต่รอบนี้ ฉันคิดว่าเด็ดขาดแน่นอน ถ้าบิ๊กโพสต์แล้วไม่มีคืนคำ ทุกคนต้องเชื่อมั่นในตัวบิ๊กนะ เพราะฉันเห็นมา เขาพูดแล้วเขาเป็นคนไม่คืนคำนะ ตั้งแต่วันที่เขาบอกเลิกกับสาวเปรี้ยว ถ้ามองในความเป็นจริง สิ่งที่บิ๊กถือในมือแสดงว่าเหนือกว่า ไม่งั้นไม่ยอมลดลาวาศอกแน่ๆ ปกติฉันเก่งตลอด จะคอยฟังจากปากบิ๊กอย่างเดียว ใครคิดจะถอยถอยได้เลย เพราะเข้าใจว่าการกางปีกปกป้อง แล้วเขาไม่สู้ต่อยอมเจ็บย่อมน้อยใจเป็นธรรมดา แต่ฉันพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับบิ๊กในทุกเรื่อง เพราะการตัดสินใจฉันเคารพเขา อย่าเพิ่งแตกประเด็นให้แตกแยก พวกเราก็รักบิ๊ก ให้พวกเราคอยให้กำลังใจเขาคุกคำเดินดีกว่า อย่าไปบังคับให้เขาต้องเป็นนั่นเป็นนี่ตามใจเรา เขาไม่มีทางดูถูกหัวใจ เอฟ ซี แน่นอน ส่วนเรื่องราว หากการมีการเจรจา เรื่องเงิน ดูว่าจะตกลงกันออกมาในรูปแบบไหน ใดๆให้มั่นใจนะว่า เขาทำอะไรเขาจะนึกถึงลูกเป็นส่วนใหญ่ เขาไม่เคยหมิ่น เอฟ ซี แต่ให้เข้าใจ เขาคือกำลังใจ อย่าถึงกับบงการให้ได้ดังใจ หูจะเลิกติดตาม เราคือลมใต้ปีก คือแสงสนับสนุนของศิลปิน ความรักความห่วงใยเรามีมากมาย แต่ให้เราระวังอย่าเพ้อไผจนไปก้าวล่วงจนเกินไป ในการเป็นชีวิตของศิลปินของบิ๊ก ขอให้รักกันแบบเหมือนเดิม และฉันคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเขาพูดว่าเขาฟ้องจริง เขาก็ฟ้องจริงนั่นแหละ เพราะเขาก็บอกแล้วหมายศาลเพิ่งถึง เขาใจอ่อนมาหลายรอบแล้ว มันจะมั่นหน้าไปถึงวันไหน ก็ให้มันมั่นหน้าไป แต่ยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะชนะอดีตผัวได้หรอก แล้วยิ่งทำแบบนี้ ยิ่งคิดว่าเขาจะหึงหรอ ไม่มีใครเขาหึงหรอกค่ะ ที่เธอเนี่ยได้แมงดามาครอบครอง ผู้ชายคนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเทียบเท่าผู้ใหญ่บ้านได้เลย แถมเธอบอกว่าเธอชอบผู้ชายแมนๆ ฉันดูมาหลายคลิปแล้ว ลองสังเกตหน้าผู้ชายมาหลายคลิปเหมือนกัน รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้จริงใจกับเบี้ยวเลยนะ แต่เขาทำไปเพราะต้องการเงิน ต้องการฐานแฟนคลับ ต้องการผลประโยชน์จากเบี้ยว ยืนใกล้ๆ เขายังทำท่าเหม็นปากเบี้ยวเลย เขายังขยะแขยง ทั้งปากบาน แล้วก็ปากเบี้ยว แต่อย่างว่าแหละ เบี้ยวเปย์ ไอโฟน สิบเจ็ด พร้อมบ้านที่ดิน ท่องไว้ท่องไว้ ถ้าไม่มีเบี้ยวก็ไม่ได้ทรัพย์สินพวกนี้ เด็กมันอยากได้เงิน อยากได้งาน อยากได้เสียง อยากมีสมบัติ มันเห็นแก่แม่ไม้ลูกติดไม่มีใครเอา มันก็รีบกระโดดคว้าไว้ อย่าบอกเลยว่าไม่สนใจเรื่องเงินน่ะ เบี้ยวก็ชอบคิดตัวเองว่าตัวเองเซ็กซี่ ดาวดาวเด้งเด้งหน้าเวทีเด็กคงจะชอบ งานนี้เบี้ยวคงได้แก้ปัญหา ให้คนข้างกายหลายเรื่องอยู่นะ อย่ารีบหายมั่นทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีกล่ะ ขอเตือนไว้ก่อน